ปโมจนทัปปโยเคเสอุทารนังกมาครับอุทารนังว่าอุทาหรณ์ปโมจนทัปปโยเคในที่ประกอบด้วยศัพท์อันมีอรรถว่าพ้น ในที่ประกอบด้วยศัพท์อันมีอรรถว่าพ้น พ้นเรียกหา อปาทานนะครับปริมุตโตทุกขสมาติวทามิ อหังว่าเราวทามิย่อมกล่าวอิติว่า โสบุคคลว่าบุคคลนั้นปริมุตโตพ้นแล้วทุกขสมาจากทุกอิติดังนี้นะครับ อหังว่าเราวทามิย่อมกล่าวอิติว่าโสบุคคลว่าบุคคลนั้นปริมุตโตพ้นแล้วทุกขสมาจากทุกนะครับ ปริมุตโตมาจากปริบทหน้ามุจจธาตปัจจัยปริบทหน้ามุจจธาตปัจจัยโลภจะซ้อน ด้วยผู้ชาทีนมันโตโนทวิจะนะครับ ต่อไปมุตโตมารพันธนามุตโตพ้นแล้วมารพันธนาจากเครื่องผูกคือมาร มุตโตพ้นแล้วมารพันธนาจากเครื่องผูกคือมาร ต่อไปนะเตมุจจันติมัจจุนาตุริบาทคาถานะครับ เตชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นนะมุจจันติจะไม่พ้นมัจจุนาจาก มัจจุราชครับนะ เตชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นนะมุจจันติจะไม่พ้นมัจจุนาจากมัจจุราช มัจจุนาตัวนี้นะครับ แปลงสมาเป็นนานะครับแปลงสมาเป็นนานะ อาศัยตัวมุจจธาตุเป็นตัวบังคับว่าพ้นถึงพ้นจากนะครับเรียกหาปาทาน แปลงสมาเป็นนาเช่นสุดว่าชระโตจะนะครับชระโตจะนะ อีอีอูอูกาลันในปุงลิงกับนปุงสลิงสามารถเป็นสมาเป็น นาได้นะครับนะ ต่อไปมุตโตหังสัพพปา เสหิอหังว่าข้าพเจ้ามุตโตเป็นผู้พ้นแล้วสัพพปาเสหิจากบ่วงทั้งปวงทั้งหลายอัมหิย่อมเป็น อหังว่าข้าพเจ้ามุตโตเป็นผู้พ้นแล้วสัพพปาเสหิจากบ่วงทั้งปวงทั้งหลาย อัมหิย่อมเป็น ในตัวอย่างนี้ก็แสดงมุจจธาตุอย่างเดียวนะครับนะธาตุอื่นก็ไม่มีครับมุจจธาตุอย่างเดียว อันนี้มันกับบาลีแปลสัมพันธ์เลยครับ ปริมุตโตทุกขสมาติวัฏามิอหังอันว่าข้าพเจ้าวัฏามิย่อมกล่าวอิติโสบุคโลอันว่าบุคคลนั้นปริมุตโตพ้นแล้วทุกขสมาจากทุกอิติดังอหังอันว่าข้าพเจ้าวัฏามิย่อมกล่าวอิติโสบุคโลอันว่าบุคคลนั้นปริมุตโตพ้นแล้วทุกขสมาจากอหังสุทกตาในวัฏามิวัฏามิอาขยาตบนกตุวันโสวิเศษณะของบุคโล สุทธกตาในปริมุตโตปริมุตโตกิตตบน ทุกขสมาอปาทานในปริมุตโตอิติสามอาการะในวัฏา อาหังสุทธกตาในวัฏามิวัฏามิอาขยาตบน ปริมุตโต อิติสามอาการะในวัฏา มุตโตมารพันธนาโสบุคโลอันว่าบุคคลนั้นมุตโตพ้นมารพันธนาจากเครื่องผูกคือมารโสบุคโลอันว่าบุคคลมุตโตพ้นแล้วมารพันธนาจากเครื่องผูกคือ โสวิเศษณะของบุคโลบุคโลสุทธกตาใน มุตโตกิตาบทกตุวาโจมารพันธนาอปาทานใน โสวิเศษณะของบุคโลบุคโลสุทธกตาใน มุตโตกิตาบท มารพันธนา นะเตมุจจันติมัจจุนาเตชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านมุจจันติจะไม่พ้นมัจจุนาจากมัจจุราเตชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านมุจจันติจะไม่พ้นมัจจุนาจากมัจจุเตวิเศษณะของชนา สุทธกตาใน มุจจันติอาขยานตบนกตุวาโจ ไปเสทาใน อปาทานในมุจจันติเตวิเศษณะของชานา สุทธกตาในมุจจันติมุจจันติอาขยานตบนกตุวาโจ ไปเสทานในมุจจันติมัจจุนามอปาทานในมุจจัน มัมุตโตหังสัพพะปาเสหิอาหังอันว่าข้าพเจ้ามุตโตเป็นผู้พ้นสัพพะปาเสหิจากบ่วงทั้งปวงทั้งหลายอัมหิย่อมอาหังอันว่าข้าพเจ้ามุตโตเป็นผู้พ้นแล้วสัพพะปาเสหิจากบ่วงทั้งปวงทั้ง อัมหิย่อมเป็นอาหังสุทธกตาในอัมหิอาขยานตบนกตุวาโจมุตโตวิกติกตาในอัมสัพพะปาเสหิอาปาทานในมุตโตอาหังสุทธกตาในอัมหิอาขยานตบนกตุวาโจ วิกติกตาในอัมหิสัพพะปาเสหิอาปาทานใน ถ้าที่แปลว่าพ้นเลยฮะ พ้นต้องพ้นจากเสมอนะครับนะ ต่อไปครับขึ้นกลุ่มต่อไป เหตุวัฏเถสรูเปกเสสัสสะขิตตาเหตุวัฏปโยเคจะ สัพพนามโต ตัวนี้ท่านใส่ ปัญจมี แล้วก็โหติเข้ามานะครับหลังสัพพนามโตก็ใส่ปรังปัญจมีโหติเข้ามาครับ ปรังปัญจมีโหตินะครับ ปัญจมีอันว่าปัญจมีพัด ปัญจมีอันว่าปัญจมีพัด โหติย่อมลง โหติย่อมลงปรังในเบื้องหลัง ปรังในเบื้องหลัง สัพพนามโตจาสัพพนาม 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 เหตุวัฏเถจะในอัตเหตุด้วย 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 เหตุวัฏถปโยเคจะ เหตุวัฏถปโยเคจะในที่ประกอบด้วยศัพท์อันมีอัตว่าเหตุด้วย ในที่ประกอบด้วยศัพท์อันมีอัตว่าเหตุด้วย เหตุวัฏถปโยเคจะในที่ประกอบด้วยศัพท์อันมีอัตว่าเหตุด้วย เหตุวัฏถปโยเคจะในที่ประกอบด้วยศัพท์อันมีอัตว่าเหตุ ด้วยสรูเปกะเสสสะขหิตตาสรูเปกะเสสสะขหิตตาสรูเปกะเสสสะขหิตตา เพราะความที่แห่งสรูปเกษตรถูกถือเอาแล้ว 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 เพราะความที่แห่งสรูเปกเกษตร ถูกถือเอาแล้ว เพราะความที่แห่งสรูปเกษตรถูกถือเอาแล้ว ตรงนี้นะครับจะเหมือนกับตติยพัฒน์นะครับหนึ่งก็ลงในเหตุตรงๆ ลงหลังนะครับสอง ลงหลังนะครับจะสัตติแปลว่าเหตุนะครับ ลงหลังจากสมนามนะครับดูตัวอย่างเลยครับ กัสมานุตุมหัง ทารานะมิยะเรนะครับ เกียงภาคของประโยคนี้คืออะไร
มียติ
มิยะเรมาจาก
มาราธา
มารธาตุ
ยะปัจจัย
มารธาตุอปัจจัยอันเตวิภัตครับ มารธาตุอปัจจัยอันเตวิภัต ตัวนี้แปลงมระเป็นมียะด้วยสุดว่าชระมรานังชียะชียะมิยาวานะครับ ยะที่เห็นไม่ใช่เป็นยะปัจจัยนะครับมาจากแปลงนะครับมระแปลงเป็นมียะนะครับ ตัวนี้เป็นเอกเป็นกัตตุรูปนะครับกัตตุรูปครับ เพราะตามปกติมาระธาตุเป็นอากรรมธาตุถ้าลงยะปัจจัยกลายเป็นประโยคภาวะใช่ไหมครับแต่ตัวนี้เป็นประโยคกัตตุวจุกนะครับหาประธานเลยครับประธานคือ ทารานะครับตัวนี้ตัวประธานตัวบังคับได้นะครับให้รู้ได้ว่าตัวนี้เป็น กัตตุนะครับนะ ข้างหน้าท่าลายให้ท่านใส่กุเลเข้ามาครับเวลาแปลครับแปลนะ ท่าลานว่าคนหนุ่มทั้งหลาย ท่าลานว่าคนหนุ่มทั้งหลาย ท่าหาลานว่าคนหนุ่มทั้งหลาย ท่าหาลานว่าคนหนุ่มทั้งหลายกุเลในตระกูล กุเลในตระกูลตุมหังของท่าน ตุมหังของท่านนะมียะเรย่อมไม่ตาย นะมียะเรย่อมไม่ตาย นะมียะเรย่อมไม่ตาย กัสมานุเพราะเหตุอะไร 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 ต่อไป กัสมาอิเทวมรณังภวิสติมรณังว่าความตาย มรณังว่าความตายภวิสติจากมีอิทธาทานเอวะในที่นี้นั่นเทียวกัสมาเพศอะไร มรณังว่าความตายภวิสติจากมีอิทธาทานเอวะในที่นี้นั่นเทียวกัสมาเพราะเหตุอะไร ต่อไปกัสมาเหตุนาเพราะเหตุอะไรนะครับ เหตุนาตัวนี้ลองสมัยพับกันเป็นสมาเป็นนานะครับแปลเพราะเหตุอะไรนะครับต่อไป ยะสมาจากกัมมานิกรนติจากก็ชนานว่าชนทั้งหลายกรนติย่อมกระทำกัมมานิซึ่งการงานทั้งหลายยสมาเพราะเหตุใด ต่อไปยสมาติหาภิกขเวครับ ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายอิหะ ศาสนีในศาสนานี้ยสมาเพราะเหตุใดตัวนี้ข้อความไม่สมบูรณ์นะครับตามเป็นตาคมนะครับยสมาติหาตัวเป็น ยสมาอีหะนะครับ ต่อไปตสมาติหาภิกขเวเอวังทิกิตพัง ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตสมาเพราะเหตุนั้นนะครับ ตุมเหหิอันเธอทั้งหลายสิกขิตพังพึงศึกษา เอวังอย่างนี้อิหะสาสเนอิหะธรรมวินัยในธรรมวินัยนี้นะครับ ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตสมาเพราะเหตุนั้น ตุมเหหิอันเธอทั้งหลายสิกขิตพังพึงศึกษาเอวังอย่างนี้อิหะธรรมวินัยใน ธรรมวินัยนี้ ต่อไปตัสมาพุทโธสมิพรามณะ พรามณะดูกำพรามตัสมาเพราะเหตุนั้นอาหารงั้นว่าเราพุทโธเป็นพระพุทธเจ้าอาสมิย่อมเป็น ตัสมาเพราะเหตุนั้นนะครับอาหารว่าเราพุทโธเป็นพระพุทธเจ้าอาสมิย่อมเป็น ต่อไปครับยสมากรณาเพราะเหตุใดตัสมากรณาเพราะเหตุนั้นกิงกรณา เพราะเหตุอะไร ครับศัพท์นี้เจอแล้วนะครับนะกิงกรณานะ สมัยพัดเป็นสมาเป็นอานะครับ ต่อไปทุติยาฉฏฺฐีจะทุติยาจะอันว่าทุติยพัดด้วยฉฏฺฐีจะอันว่าฉฏฺฐีพัดด้วยโหติย่อมลง กิงการะนางเพราะเหตุอะไร กิงกรณังตัวนี้นะครับเป็นทุติยภัตแต่เป็นในอัตของฉัตอัดเหตุเหมือนกันออกในอัตของปัญจมีภัตเหมือนกันนะครับนะแปลว่าเพราะเหตุอะไรนะครับ เป็นทุติยภัตแต่เป็นอัตของ ปัญจมีแล้วก็ปัญจมีตัวนี้เป็นในอัตเหตุนะครับนะ ต่อไปตังกิสเหตุนะครับ ตังกิสเหตุเพราะเหตุอะไรนะครับ ตังว่าข้อนั้นครับกิสเหตุเพราะเหตุอะไร กิสเหตุตัวนี้เป็นฉฏฐีภัตนะครับแต่เป็นอัตของ ปัญจมีในอัตเหตุเหมือนกันครับตังว่าข้อนั้นกิสเหตุเพราะเหตุอะไร โดยเฉพาะนะครับ ในอัตฉฏฐีภัตก็แปลงเสือเจออยู่เรื่อยๆอยู่เหมือนกันนะ เราจะอัด ปัญจมีภัตโดยตรงเจอเยอะอยู่แล้วครับนะ ตัวนี้ตัวอย่างของฉฏฐีภัตลงในอัตเหตุนะ ต่อไปกิสะตุมเหกิรมัฏฐะตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายกิรมัฏฐะย่อมลำบากกิสะเพราะเหตุอะไรตัวนี้ก็เป็นฉฏฐีภัตแต่เป็นในอัตของ ปัญจมีภัตในอัตเหตุนะครับนะตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายกิรมัฏฐะย่อมลำบากกิสะเพราะเหตุอะไร ถ้าเป็นปัญจมีภัตตรงๆครับที่แปลว่าเหตุไม่ยากครับ จะยากตรงทุติยภัตกับฉฏฐีภัตนะครับนะ นิมนต์ดูประโยคสมบูรณ์ครับค่อยแปลสัมพันธ์ประโยคไหนไม่สมบูรณ์ก็ไม่เป็นในข้ามเลยครับนะ นิมนต์ครับประโยคแรก กาสมาโนตุมหังทารานะมิยะเรทาราอันว่าคนหนุ่มทั้งหลายกุเลในตระกูลตุมหังของนามิยะเรย่อมไม่ตายกาสมานุเพราะเหตุอะไรหนอ ทาราอันว่าคนหนุ่มทั้งหลายกุเลในตระกูลตุมหังของนามิยะเรย่อมไม่ตายกัสมานุเพราะเหตุอะไรหนอทหาราสุทธกตาในมิยะเรมิยะเรอาขยะตบนกตุวังกัสมาเหตุในมิยะเรนุปุชนันตุมหังสามีสัมพันธะในกุเลกุเลวิสยาธาระในทหารานาสาไปเสตาในมิยะทหาราสุทธกตาในมิยะเรมิยะเรอาขยะตบน กัสมาเหตุในมิยะเรนุปุชนัตถาตุมหังสามีสัมพันธะใน กุเลวิสยาธาระในทหารานาสา กาสมาอิเทวามรณังภวิสติมรณังอันว่าความภวิสติจากมีอิทาฐานเอวะในที่นี้นั้นยะกัสมาพเหตุอะไรมรณังอันว่าความตายภวิสติจากอิทาฐานเอวะในที่นี้นั่นเทียวกัสมาพเหตุ มรณังสุตตกตันในภวิสติภวิสติอาขยานตบนกตุวะกัสมาเหตุในภวิสติเอวสามอวัตนะ อิทาวิเศษณะของฐาเนฐาเนวิสยาธาระในภวิส มรณังสุทธกตาในภวิสติภวิสติอาขยานตบนกตุวะกัสมา เอวสามอวัตรณะเข้ากับอิทาอิทาวิเศษณะของ ฐานเนวิสยาธาระใน ยาสมาจากกัมมานิกรุนติจาก็ชนะอันว่าชนทั้งการุนติย่อมกระทำกัมมานิซึ่งการงานทั้งหลายยสมาเพราะเหตุใด จาก็ชนะอันว่าชนทั้งหลาย กัมมานิซึ่งการงานทั้งหลายยสมาเพราะเหตุใดจากวกยารัมภโชตังชนะสุทธกตาในการุนติการุนติอาขยาตวนกตุวันยสมาเหตุในการุนติกัมมานิอาวุตกัมมะในการุนจาวกยารัมภโชตกาชนะสุทธกตาใน การุนติอาขยาตวนกตุวาโจ เหตุในการุนติกัมมานิอาวุตกัมมะใน ตัสมาติหาภิกขเวเอวังสิกขิตพัง ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตัสมาเพราะเหตุนั้นตุเมหิอันเธอทั้งสิกขิตพังพึงศึกษาเอวังอย่างอิหะธรรมวินัยในธรรมวินัยนี้ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตัสมาเพราะเหตุนั้นตุเมหิอันเธอทั้งสิกขิตพังพึงศึกษาเอวังอย่างอิหะธรรมวินัยในธรรมวินัยภิกขเวอาลปนาตัสมาเหตวัฏฐาตุมเหหิอานาภิหิตกตาในสิกขิตพังสิกขิต กิตามบทภาวะวาโจมอิหาวิเศษณะของธรรมวินัยธรรมวินัย วิสยาธาระในสิกขิตพังเอวังกิริยาวิเศษ ภิกขเวอาลปนาตัสมาเหตวัฏฐาตุมเหหิอานาภิหิตกตาในสิกขิตพังสิกขิต กิตามบทภาวะวาโจมอิหาวิเศษณะของ ธรรมวินัยวิสยาธาระในสิกขิตพังเอวังกิริยาวิเศษณะ ตัสมาพุทโธสมิพรามณาพรามณาดูก่อนพรามตัสมาเพราะเหตุอาหังอันว่าเราพุทโธเป็นพระพุทธเจ้าอาสมิย่อมพรามณาดูก่อนพรามตัสมาเพราะเหตุนั้นอาหังอันว่าพุทโธเป็นพระพุทธเจ้าอาสมิ พรามณาอาลปนาตัสมาเหตวัฏฐาอาหังสุทธกตาในอาสมิอาสมิอาขยะตบนกตุวะพุทโธวิกติกตาใน พรามณาอาลปนาตัสมาเหตวัฏฐาอาหังสุทธกตาใน อาสมิอาขยะตบนกตุวะโจพุทโธวิกติกตาใน นะต่อไปครับทีนี้ศัพท์ที่แปลว่าเหตุตรงๆเลยนะครับ เกนะเหตุนาเพราะเหตุอะไรเกนะกรเนนะเพราะเหตุอะไร เยนะมิเทกเจสตา เอกเจสตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายบางพวกอิทะโลเกในโลกนี้เยนะเพราะเหตุใด เตนะนิมิเตนะเพราะเหตุนั้นเตนะวุตตมิจจาทีสุเหตุวัฏเถจาติตติยานะครับ เตนะเพราะเหตุนั้น เอตังวจนังอันว่าคำนั้นโบราณาจริหิอันโบราณาจารย์วุตังกล่าวแล้วต่อไป อิติอาทิสุเหตุวัฏเถจาติตติยาตัวนี้ก็แปลรวบเลยนะ หลังอาทิสุให้ใส่ประโยเคสุตติยานว่าตติยาวิพาทโหติย่อมลงเหตุวัฏเถจาติ สุเตนะด้วยสูตรว่าเหตุวัฏเถจา ปโยเคสุในอุทาหรณ์ทั้งหลายอาทิสุเป็นต้นเกนะเหตุนาเปเตนะวุตตังอิติว่าเกนะเหตุนา ละเตนะวุตตังในตัวอย่างนี้นะครับ ศัพท์ที่แปลว่าเหตุนะครับตรงๆเลยให้ลงตติยา วิภัตได้ด้วยนะครับนะ แสดงว่าเกี่ยวกับเหตุลงได้ สองวิภัตหนึ่ง ตติยาสอง ปัญจมีนะครับแต่ว่าข้างหน้าจะถึงอีกวิภัตหนึ่งครับสัตตวิภัตนะครับจะไม่ถึงนะ เหตุมีสามวิภัตครับมีตติยามีปัญจมีแล้วก็สัตตวิภัตสามวิภัตด้วยกันนะครับ ถ้าลงตติยาวิภัตก็ลงในสุดว่าเหตุว่าเทจะตรงๆเลยนะครับต่อไปครับ วิวิตังนามวิเวจนังนะครับตทัตถปโยเค วิเวจนังว่าความสงบวิวิตังนามะชื่อว่าวิวิตะนะครับ ความสงบความสงัดนะครับความวิเวกนะชื่อว่าวิวิตะ ต่อไปอุทารนังว่าอุทาหรณ์ตทัตถปโยเค ในที่ประกอบด้วยศัพท์อันมีอัตว่าความสงบนั้น ในที่ประกอบด้วยศัพท์อันมีอัตว่าความสงบนั้น ต่อไปวิวิโตปปกาธรรมานะครับ อาหังอันว่าข้าพเจ้าวิวิโตเป็นผู้สงัดแล้วธรรมาจากธรรมปปกาอันเป็นอกุศลอัมหิย่อมเป็น อาหังอันว่าข้าพเจ้าวิวิโตเป็นผู้สงัดแล้วธรรมาจากธรรมปปกาอันเป็นอกุศล ต่อไปวิวิเจวะกามิหิวิวิเจวะสงัดแล้วนั่นเทียวกามิหิจากกามทั้งหลาย วิวิจะอกุศลหิธรรมิหิวิจะสงัดแล้วธรรมิหิจากธรรมทั้งหลายอกุศลหิอันเป็นอกุศล ถ้าเป็นวิจะนี่เป็นตวาปัจจัยนะครับวิบทหน้านะครับวิจะธาตุตวาปัจจัยนะครับ อันนี้มันก็ตัวอย่างแรกพร้อมกันเลย วิวิโตปปกาธรรมาอาหังอันว่าข้าพเจ้าวิวิโตเป็นผู้สงัดแล้วธรรมาจากธรรมปปกาอันเป็น อัมหิย่อมเป็นอาหังอันว่าข้าพเจ้าวิวิโตเป็นผู้สงัดธรรมาจากธรรมปปกาอันเป็น อาหังสุทธกตาในอัมหีอัมหีอาขยานตบนกตุวังวิวิโตวิกติกตาในอัมหีปาปกาวิเศษณะของธรรมา อาปาทานในวิวิโตอาหังสุทธกตาในอัมหีอัมหีอาขยานตบนกตุวัง วิกติกตาในอัมหีปาปกาวิเศษณะของธรรมาธรรมาอาปาทานในวิวิโต ต่อไปครับ ปมาณัตถีนะครับ อุทารนังว่าอุทาหรณ์ปมาณัตถีในอัตประมาณ ตติยาจารว่าตติยพัดด้วยโหติย่อมลงเกี่ยวกับอัตประมาณลงได้สองพัดหนึ่งปัญจมี พัดสองตติยานะครับด้วยสุดโดยตรงไม่เป็น ปัญจมีพัดนะครับ อ่านดูตัวอย่างครับ อายามะโตจะวิธารโตจะโยชนังนะครับ โยชนังอันว่าโยชอายามะโตจะโดยส่วนยาวด้วยวิธารโตจะโดยส่วนกว้างด้วย ถ้าแปลว่าโดยแปลในอัตของตติยานะครับถ้าเราแปลว่ายันแปลว่าจากส่วนยาวด้วยจากส่วนกว้างด้วยก็เป็น ปัญจมีนะครับแสดงว่าตัวนี้แปลได้สองอัตนะ ก็ได้สองอิพัทครับต่อไปคัมภีระโตจะปุถุระโตจะโยชนังจันทปคยะปริมาณัง โยชนังอันว่าโยชคัมภีระโตจะโดยส่วนลึกด้วยปุถุระโตจะโดยส่วนหนาด้วยปริมาณังเป็นปริมาณจันทภคยะแห่งแม่น้ำจันทภคา ตัวนี้ปุถุส่วนหนาได้แก่ส่วนลึกนะโดยสึกได้แก่ส่วนกว้างนะครับนะ ส่วนกว้างครับ กว้างโยชน์นะครับแล้วลึกโยชน์หนึ่งครับ ต่อไปปริเขปโตนวโยชนะสตปริมาโนมัชฌิมปเทโส มัชฌิมปเทโสอันว่ามัชฌิมประเทศนวโยชนะสตปริมาโนมีร้อยแห่งโยชน์เก้าเป็นปริมาณ มีร้อยแห่งโยชน์เก้าเป็นปริมาณ ปริเขปโตโดยรอบครับ ปริเขปโตโดยรอบ ตัวนี้ก็ว่าจากศูนย์กลางออกไปโดยรอบนะครับ ข้างละ900โยชน์ครับ900โยชน์นี่เป็น มัชฌิมประเทศครับแสดงว่าก็ไม่แคบเลยครับมัชฌิมประเทศกว้างนะครับนะ900โยชน์คิดดูแล้วกันนะครับ900โยชน์นะ โยชน์หนึ่งก็20กิโล900เท่าไหร่ครับ 18,000ข้างละใช่ไหมครับข้างละ 18,000นะครับทิศเหนือทิศใต้ตะวันตกตะวันออกเนี่ยนะครับนะออกไปนะครับ ตรงกลางก็เอานู่นนะครับนะ น่าจะเอาที่นะครับต้นโพนะครับนะ เนี่ยที่ตรัสรู้นะครับนะ เอ๊ะ 18,000 เนี่ย เกือบถึงประเทศไทยป่ะเนี่ย ฮะ ไม่จากอินเดียมาเนี่ยเกือบถึงเปล่า <laughs> ฮะ ใกล้ถึงไหม แต่ว่าอินเดียมันก็กว้างมากเลยนะ ก็กว้างครับประเทศก็กว้างอยู่ครับกว้างมาก
ไทยเป็นประเทศอะไร
ประเทศไทยก็เป็นปัจจันตประเทศ ชนบทบ้านนอก นะเป็นปัจจันตะนะครับ ต่อไปทีฆโสนววิทัตโยสุกตวิทัตยาปมาณิกากริตภา ตัวนี้คุ้นๆไหม ถ้านั่งฟังปาฏิโมกข์ประจำอยู่น่าจะคุ้นบ้างแหละนะ ทีฆโสนววิทัตโยสุกตวิทัตยาปมาณิกากริตภานะครับ วิทัตโยนว่าคืบทั้งหลายนวะ9ทีฆโสโดยส่วนยาว สุกตวิทัตยาแห่งคืบพระสุคต ภิกขุนาอันภิกษุการเรตภาพึงให้กระทำปมาณิกาให้ประกอบด้วยประมาณ วิทัตโยนว่าคืบทั้งหลายนวะ9ทีฆโสโดยส่วนยาว สุกตวิทัตยาแห่งคืบพระสุคตภิกขุนาอันภิกษุการเรตภาพึงให้กระทำปมาณิกาให้ประกอบ ด้วยประมาณ ครับตัวนี้เกี่ยวกับการ ทำจีวรครับ จีวรปกตินี่ครับ พระเจ้าจะกำหนดความยาวกับความกว้างไว้นะครับไม่เกินนี้นะครับ ยาว9คืบพระสุคตส่วนกว้าง6คืบใช่ไหมครับ ชาววิทัตโยนะครับนะครับแต่คืบตัวนี้คืบพระสุคตครับ พระสุคตกับพระพุทธเจ้าไงครับสุคตนะ ก็คืบเนี่ยคืบของพระเจ้าเลย มือของพระเจ้าเท่าไหร่ เขาขึ้นไปดูบนเลยองค์ใหญ่ไหม เอาขนาดนั้นสิ ก็ปกตินะครับ หนึ่งคืบพระสุคตก็ทุกวันนี้ก็เท่ากับ1ศอกแหละ แต่นั้นก็ศอก น้องเรียนก็เล็กไปนะ เอาใหญ่ครับนะ คนโบราณก็ตัวใหญ่หน่อยนะครับนะ ตัวนี้ตัวอย่างคือทีฆโสนะครับตัวนี้ลงโสปัจจัยนะครับด้วยสูตรต่อไปนี่นะครับ เป็นสมาเป็นโสนะครับทีฆโสมาจากสมัยพระเป็นสมาเป็นโสด้วยสูตรว่าทีโคเร ท่านนะครับแสดงตัวอย่างก่อนแล้วแสดงสูตรต่อไปนะครับนะ ตรงทีฆโสนะครับมาจากทีฆศัพท์สมัยพระเป็นสมาเป็นโสนะครับนะสูตรต่อไป